ต้องเอิ้นพี่ว่านนำพะนะ ว่าไป เออ เขินไออ่านเมนน้องพะนะหยังเขินหยัง เอิ้นพี่เอื้องนำแหน่เอาล่ะคืออยากกินอะไรกินข้าวธรรมดาเนี่ยแหละครับ ฮะ ขึ้นดัง มันเป็นหมึกดองวาซาบิไหมทาโกะในวาซาบิ ว่าขึ้นดังเลย เพราะแบบบ่ได้กินกับข้าวแล้วขึ้นดัง ข้าวแล้วขึ้นดัง แซ่บบ่ครับก็แซ่บอยู่ครับ วาซาบิขึ้นดังแม่นแม่นครับวาซาบิขึ้นดัง เรามาไปพี่นัทครับผม ไปที่พี่หวานนะครับ อ๋อ โอ้ หยังวะคือขึ้นดังดีวะ แต่เลโตนมาเป็นตะเลโตนเด้ มันจะเห็นป่ะ <laughs> เอาดอกนี่คือขึ้นแห้งใช่ปะ มันจะเห็นป่ะน้ำตามัน <laughs> ป้าดดอกมันคือขึ้นแห้งใช่ปะ มันจะเห็นน้ำตาคอยว่า ป้าด มันคือขึ้นแห้งแท้ดอกมัน โอ้ย <laughs> ยังหัวเออขึ้นแห้งแท้ ดูน้ำตาไหลเด้อ กินปลาหมึกซื้อกันให้นอทราบซึ่ง พอดีแหละจะได้หายป่วยพะนะหายอีกแล้วพะนะ จะน้ำตาแตกงึด บ่ ได้อิหยัง เอาบักหลาแต่ละตูนแท้มันขึ้นแฮงอีหลีเดะว่าหั้นน่ะขึ้นแบบปี๊ดเลย สดดีเทละหน่อยวะ ดินว่ามันหยังว่าหั้นเดะ พี่วานเป็นหยัง บ่สบายบ่ วาซาบิขึ้นดังอะไรไม่ขึ้นดังโอ้หลายอย่างอยู่ครับ เออส่ง เออเขตกลับมาแล้วเห็นบ่เนี่ย ว่างหั้นบ่คือเดะมันคือเด็กน้อยโพด มันละอ่อนโพด ขาแพงขาขาบ่ถูก จั่งแม่นอันนั้นเนาะดักไว้เร็วเนาะ กำลังสิว่าลดแหน่บ่ได้บ่ขาแพง จั่งแม่นเจ้าดักข้อยเร็วเนาะ ขาพริกพะนะ ขาพริกเผ็ดบ่ล่ะแม่ อื้อหือ ซื้อใหม่เจ้าซื้อหยังกดศิลปิน ชื่อเบนแม่นบ่ มื้อวานนี้แม่นบ่ จั่งใดข้อยสิกินปลาหมึกในวาซาบิเบิดเนี่ย มันขึ้นดังแหมบ่มีข้าวกินนำโลด อืม กลั้นใจกินเอาก็ได้ตั่วนั่นน่ะ โอ้ย สุดยอดนะมา กินทรมานเจ้าของเนาะแม่น อื้อหือแค่กินก็บ่อยากกินละ โอ้ย กินยากให้ เป็นแต่ทรมานกินยากกินยากแห้ง มามันถึงเป็นหลังต่อของหวานไปเนี่ย มีข้าวละสองด้วยนะครับผม วันนี้ของหวาน เพื่อนเอามาให้ ข้าวละสองครับ อันนี้บักอึเป็นบ่เนี่ยบักอึหรืออะไรเนี่ย บักอึหรือเผือก มันจะเป็นเผือก โอ้มัน ข้าวละสองครับข้าวละสองวันนี้ ของหวานเขามีให้ แตงไทยนะบอละครับ มันเนี่ย
เอาไว้
ขอบคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย